โอเคก็สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยละกันนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอรวมปัญหาที่เกิดจาก Panda Mouse Pro นะครับแอปพลิเคชันตัวนี้ที่ใช้เมาส์และคีย์บอร์ดเล่นเกมมือถือเกมที่จะมาสาธิตวันนี้ก็จะเป็น Free Fire นะครับโดยใช้ผ่าน Panda Mouse Pro ของเรานี่เองนะในส่วนของอุปกรณ์ก็จะเป็นคีย์บอร์ดและเมาส์ของคอมแบบธรรมดาเลยซื้อมาจากร้านคอมนะครับไม่ใช่ว่าซื้อมาเล่นแค่ในโทรศัพท์เท่านั้นนะครับก็เนื้อหาในวิดีโอนี้นะฮะจะเป็นการเรียบเรียงจากการใช้งานของผมเองนะครับหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับแอปทั้งหมดสามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะครับเป็นระบบ Android เท่านั้น มือถือที่ผมนำมาใช้งานจะเป็น Realme C3 นะครับซึ่งฟังก์ชันมันจะคล้ายๆกันกับตระกูลของ Oppo Vivo น่าจะประมาณนั้น เพราะว่าการเปิดใช้งาน OTG เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าใครเข้าใช้งานแล้วลองต่อดูแล้วนะครับก็น่าจะพอเข้าใจอยู่ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของข้อมูลโทรศัพท์มือถือของเราก่อน ให้เราไปที่การตั้งค่านะครับเลื่อนหาคำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับตรงนี้กดเข้าไปโอเค ให้เรามาดูฟังก์ชันของเรานะครับมีวิดีโอหนึ่งที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับสิ่งที่จำเป็นต่อการใช้งานให้เรามาดูที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ของเราก่อนนะครับว่าแรมเราพอไหมนะครับพื้นที่การจัดเก็บเราพอไหมซึ่งตัวนี้สามารถเล่นเกมได้แค่เกมเดียวนะครับเนื่องจากว่าความจำแค่32 จิกแรมแค่3 จิกแอประบบก็เต็มหมดแล้วนะครับในส่วนของการใช้งานนะเวอร์ชันของCPU หรือเวอร์ชันของ Android นะครับตอนนี้โทรศัพท์ผมเป็น Android 10 ถ้าเกิดว่าใครที่ดูอยู่นะครับก็ลองดูเวอร์ชัน Android ของท่านนะครับว่าเป็น 9 8 7 หรือเป็น 10 นะหรือเป็น 11 นะครับลองดู CPU ประมวลผลเป็น G70 ในส่วนของ Oppo นะครับก็ลองดูมันก็น่าจะใช้ประมาณใกล้ๆกันนะครับเนื่องจากว่า Oppo มันมีปัญหาเรื่อง CPU แล้วก็การใช้งานที่ไม่รองรับกับแอปพลิเคชันหลายแอปมืออยู่เหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็น Octopus Panda หรือแอปอื่นๆที่ผมได้เอามารีวิวให้ดูในทางช่องนะโอเคเมื่อเราดูข้อมูลของเราเสร็จแล้วว่ามีคุณสมบัติพอไหมนะผมจะแนะนำให้เป็น4จิกขึ้นไปนะก็กำลังดีนะแต่ว่า 3 ก็ไม่ขี้เหร่ถ้าต่ำกว่านี้มันอาจจะมีกระตุกหรือหลุดบ้างอันนั้นคือเป็นปัญหาของโทรศัพท์ล้วนๆนะครับในการใช้งานเนาะเนื่องจากว่าแอปเสริมมันจะมีการดึงทรัพยากรเข้ามาเยอะแยะเลยโอเคกลับออกไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูปัญหาที่ 1 กันนะครับก็เริ่มจากการ Activate กันเลยนะ Activate แล้วถอดสายออกแอปหลุดนะครับหรือ Activate หลุดก่อนอื่นให้เราทำการกดเข้าไปในส่วนของตัวแอปก่อนนะครับกดเข้าไปเลยก็จะมาที่หน้านี้นะครับเกมไหนที่มันรองรับมันก็จะเข้ามาในส่วนของ My Game ของเราเองนะแต่ว่าถ้ามันไม่มีนะให้เราทำการกด Add ตรงนี้แล้วก็ไปเลือกได้เลยนะผมคิดว่าหลายคนน่าจะทำเป็นลองดูแล้วกันการ Activate นะครับทำไมมันถึงหลุดให้เราใช้สายชาร์จของตัวมันเองนั่นแหละครับสิ่งที่เราต้องทำให้เรา เอาฝั่ง USB ไปต่อเข้ากับคอมก่อน จากนั้นฝั่ง Micro USB ต่อเข้ากันกับโทรศัพท์ของเรา มันจะมีชุดแสดงผลแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้ ให้เรากดคำว่าโอนย้ายไฟล์ หรือโอนถ่ายข้อมูลก็ได้ กดช่องที่ 2 ฟังก์ชันชุดนี้มันจะคล้ายๆกันเกือบทุกยี่ห้อนะ ในส่วนของระบบปฏิบัติการ Android นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะกดทำการโอนย้ายไฟล์นะฮะตรงนี้โอเคนะครับ สิ่งที่เราเห็นอยู่ที่หน้าจอมันก็จะเป็นหมายเลขการแก้ไขส่วนบกพร่องของเรา จากนั้นให้เราทำการกดตรงนี้นะแล้วกดอนุญาตตรงนี้ไป ถ้าเกิดว่าใครไม่ขึ้นอนุญาตให้แก้ไขส่วนบกพร่องทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมกดไปก่อนแล้วกัน ถ้าเกิดไม่ขึ้นให้เราไปที่การตั้งค่านะครับ เปิดขึ้นมา แล้วเลื่อนลงไปเกี่ยวกับโทรศัพท์ หลายเครื่องมันจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าพวก Oppo พวก Realme มันจะอยู่ประมาณนี้ก็กดเข้าไป มันก็จะชื่อว่าหมายเลข build ให้เรากดที่หมายเลข build ซ้ำๆนะฮะ มันก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมา ส่วนมากพวก Realme พวก Oppo มันจะเป็นหมวดพัฒนาให้อยู่แล้วนะครับ เมื่อเราทำการ Connect โอเค เดี๋ยวกดกลับออกไปนะฮะ เมื่อเราทำการ Connect เสร็จ เราก็มาที่คอมของเรานะครับ ปิดตัวสแกนไวรัสของเราก่อน แล้วก็ทำการแตกไฟล์ ขั้นตอนนี้ผมจะไม่ทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวลองไปดูที่วิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ หรือช่องทางอื่นได้เลย โอเค เดี๋ยวผมจะปิดในส่วนของสแกนไวรัสก่อนนะฮะ ปิดเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะ Open แตกไฟล์นะครับ ไปที่ไฟล์ zip แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปฟังก์ชัน Activate นะครับ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูสักหน่อยแล้วกัน โอเคนะครับ มันก็จะเป็นไฟล์แบบนี้นะ เราก็มาดับเบิลคลิกที่ Activate ตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป มันก็จะมีในส่วนของเลขตัวนี้ขึ้นมา ลักษณะนี้คือมันหาฟังก์ชันเจอแล้วนะ มันก็จะมีไอคอนตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็กดคำว่าโอเคไปนะครับ จากนั้นเรากลับมาดูที่ตัว Activate ของเรา ส่วนโฟลเดอร์ที่เราเปิดมาแล้วก็ปิดไปเลยนะครับ แอปของเราได้รับการ Activate แล้ว จากนั้นดึงสายออกนะ ต่อไปเป็นปัญหาที่ 2 ก็คือปัญหาเกี่ยวกับเมาส์และคีย์บอร์ด ซึ่งปัญหานี้ก็เป็นปัญหาใหญ่เลยนะครับของการใช้งานเนื่องจากว่าแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับหลายคนก็เข้ามาเพื่อจะใช้เมาส์และคีย์บอร์ดนะถ้ามันใช้ไม่ได้ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จในการใช้นะปัญหานี้จะเกิดกับของ Oppo Vivo นะครับแล้วก็ Realme อาจจะมี Xiaomi บ้างบางรุ่น แล้วก็ Samsung รุ่นต่างๆ ก็หลายรุ่นนะครับแทบจะทุกรุ่นเลยองค์ประกอบมันมีหลายอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นOTG CPU ของเครื่องนะครับแอปไม่รองรับบ้างทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็อยู่ที่เครื่องและอุปกรณ์ของเราที่ใช้งาน บางเครื่องก็หา OTG ไม่เจอก็มีนะครับในส่วนของการเปิดใช้งานเนาะปัญหามันมีหลายปัญหานะครับเช่น 1 ต่อ OTG แล้วเมาส์ไม่ขึ้นเมาส์เป็นสีดำใช้งานกับแอปไม่ได้เมาส์เป็นสีขาวแต่ค้างนะครับปัญหาเมาส์สีดำใช้คีย์บอร์ดไม่ได้เมาส์เป็นสีดำแล้วคลิกขวา 2 ครั้งเด้งออกต่อเมาส์และคีย์บอร์ดพร้อมกันแล้วค้างและอื่นนะครับที่ผมไม่ได้พูดถึงการแก้ไขนั้นจะแก้ไขในส่วนเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นอุปกรณ์เมาส์และคีย์บอร์ดก่อนอื่นให้เราเตรียม OTG นะ OTG มี 2 แบบนะจะมีแบบชุดเข้า 2 ออก 1 นะครับมี 1 ไฟเลี้ยง ซึ่งไฟเลี้ยง ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ เนื่องจากว่าโทรศัพท์ทุกวันนี้แบตมันน่าจะมีพอในการใช้เมาส์และคีย์บอร์ดนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นแค่สัญญาณอนาล็อกเข้ามาเฉยๆนะครับในการใช้งาน แล้วก็อีกแบบหนึ่งจะเป็นในส่วนของ OTG แบบแยกที่ผมบอกว่าแบบแยกก็คือจะมี USB Hub ตัวนี้สามารถซื้อได้ที่ร้านคอมทั่วไป แล้วก็ในส่วนของตัว OTG ก็คือเข้า 1 ออก 1 นะครับตัวนี้จะเป็น Micro USB ตามที่สามารถ Connect ได้กับโทรศัพท์ของเราเลย ตอนซื้อก็ให้เราสังเกตดีๆแล้วกันนะครับในการซื้อ โอเค เดี๋ยวเราไปลอง OTG แบบชุดแล้วกัน เนื่องจากว่าหลายคนใช้มันอยู่ ก่อนที่จะทำการซื้อนะครับจากออนไลน์ต่างๆ รบกวนอ่านรีวิวของคนที่สั่งซื้อไปด้วยนะครับว่ามันดีหรือไม่ดี เราจะได้ไม่เสียเงินเสียเวลาแล้วก็มาเสียใจภายหลังนะครับในการใช้งาน ผมก็จะทำการ Connect OTG เข้าไป หลายคนไม่เคยใช้แล้ว Connect เมาส์เข้าไปคีย์บอร์ดไม่ขึ้น แก้ได้โดยการไปเปิด OTG นั่นเองนะครับ พับเก็บลงไป แล้วให้เราไปที่การตั้งค่านะครับ ตรงนี้เลื่อนหาคำว่าการตั้งค่าเพิ่มเติมกดเข้าไป เลื่อนลงมาจะมีคำว่าการเชื่อมต่อ OTG อยู่ให้เราเปิดโอเคเมื่อเราเปิด OTG ตรงนี้นะครับ ก็จะมีเมาส์ขึ้นมาให้เราแล้วนะครับ เป็นสีดำแบบนี้ คือเมาส์ระบบโทรศัพท์ของเราไม่ต้องตกใจว่าไปเห็นวิดีโอคนอื่นแล้วมันเป็นสีขาวสีฟ้าอย่างเงี้ยพอเรากดเข้าไปในแอป มันก็จะเป็นสีขาวให้เราเองโอเคก็พับเก็บหลุดไปนะครับ เปิดในส่วนของตัวแอปขึ้นมา ตัวไดมันจะ connect เองนะครับ จากเมื่อกี้เป็นสีแดงอยู่ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ โอเค ปัญหาที่ 1 ผ่านไปแล้วนะ ปัญหาที่ 2 ปัญหานี้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราเปิดเกมขึ้นมานะครับ โอเค เมื่อเราต่อแค่เมาส์มันก็จะเป็นสีขาวให้ทันทีนะครับ เมื่อกี้มันเป็นสีดำอยู่ใช่ไหมพอเราเข้าแอปมา มันก็จะเป็นสีขาวให้นะครับ แบบนี้เราก็กดเข้าไปในส่วนของตัวเกมเลย กดเข้าไปในส่วนของตัวเกมแล้วข้างบนเรามองไม่เห็นนะเนี่ยเมาส์ของเราก็จะเป็นสีขาวนะแบบนี้ในส่วนของปุ่มนะครับ ให้เราไปในส่วนของการตั้งค่าปุ่มก่อนแล้วกันการตั้งค่าควบคุมปรับแต่งปุ่ม ก็ดึงให้ตรงนะครับ ก็ดึงให้ตรง ดึงให้ตรงกับแท็บพอตรงแล้วก็ทำการกดออกไปได้เลย ตอนนี้ผมยังไม่ได้ต่อกับตัวคีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดผมยังไม่ได้ต่อนะเราลองกับเมาส์ก่อนนะ ปัญหาทุกปัญหาที่เกิดกับเมาส์และคีย์บอร์ด สามารถแก้ได้โดยเราต้องมาเช็คที่ชุด OTG ของเรา คือต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะครับในการ Connect เนื่องจากว่าบางคนพอต่อเสร็จก็จะไปทำการตั้งค่านู่นนี่นั่นในตัวเครื่องนะ ซึ่งมันอาจจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใด ๆ เลยนะครับในบางที เพราะว่าเราได้ทำการเปิด OTG แล้วนะครับทุกอย่างมันต้องทำการ support แล้วก็เล่นได้ โอเค เดี๋ยวเราลองคลิกขวาดูนะ ลองคลิกขวาดูก็ใช้ได้นะครับ ถ้าเกิดเมาส์เป็นสีขาวนะครับทำอะไรก็ได้ครับ ตอนนี้ใช้ได้หมดแล้วนะครับผม ต่อไปผมจะทำการ Connect กับ USB ของคีย์บอร์ด เมื่อต่อคีย์บอร์ดเข้าไปนะครับ ค้างเลยครับผม จะเห็นรูปเมาส์อยู่ใช่ไหมเราจะเห็นรูปเมาส์อยู่ แต่ว่ามันค้างนะครับ มันไม่สามารถกดได้นะครับ เราจะทำยังไง ให้เราถอดตัวคีย์บอร์ดออกก่อน แล้วก็ลองเลื่อนดูใช้ได้นะตีเลย ให้เรามาคลิกที่ตรงคีย์บอร์ดนะครับ ให้เราเปิด ตัว Panda นะขึ้นมาแบบนี้ แล้วเรามาคลิกที่ตรงคีย์บอร์ด แล้วให้เราต่อในส่วนของสายนะครับเมาส์เข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับ จากนั้นมันจะมีเมาส์สีดำขึ้นมาแบบนี้นะ เวลาคลิก 2 ครั้งมันจะออก แต่คลิก 2 ครั้งมันจะออก ให้เราถอดแล้วก็ต่อใหม่นะ แล้วก็ต่อแล้วก็ถอดในส่วนของคีย์บอร์ดนะฮะต่อใหม่ ต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะครับในการใช้งานตัวนี้ หลายคนทำแล้วไม่ได้นะครับ ก็หาวิธีต่างๆนะครับในการใช้งาน ซึ่งจริงๆแล้วมันจะอยู่ที่ชุด OTG ของเรานี่แหละในการใช้งาน เราถอดแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถอดแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆนะลองถอดแล้วก็กดไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันก็ได้เองนะ <laughs> ในส่วนนี้ เมื่อกี้ถ้าคลิก 2 ครั้งนะมันก็จะเด้งออกนะเมื่อเราทำที่ตรงนี้ไม่ได้ก็ให้เรามาถอดที่ตรงขั้วของโทรศัพท์ขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลาในการทำเนาะเนื่องจากว่าเราต้องทำการถอดแล้วก็ต่อใหม่นะทั้งเมาส์และก็คีย์บอร์ดเลยนะครับ ยังไงก็ลองสลับดู ครับตอนนี้เริ่มจะขยับแล้วนี่มันเริ่มจะขยับแล้ว เราก็มากดในการตั้งค่าดูก่อน พอเราเสียบเมาส์ <laughs> เสียบคีย์บอร์ดเข้าไปนะมันจะใช้ไม่ได้ โอเคครับ ตอนนี้คีย์บอร์ดใช้ได้แล้วถอดแล้วก็ต่อคีย์บอร์ดเข้าไป แล้วก็ทำการต่อเมาส์โอเคตอนนี้เมาส์ใช้ได้แล้วนะ ตอนนี้เมาส์ใช้ได้แล้ว ทำการถอดต่อถอดต่ออยู่เนี่ยนะก็มันก็จะสามารถใช้ได้เองนะครับเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็น back นะครับ back back ก็จะสังเกตตรงนี้นะว่าผมกดเป็น back แล้วก็ กดมาเป็น Z นะตรงนี้ โอเค ใช้ได้แล้ว ผมก็จะ กดกลับไป ก็จะหมุนนะหมุน ในส่วนที่ตัวที่ผมต่อนะตรงนี้นะครับอาจจะมองไม่เห็นชุดตัวกลางผมจะต่อเป็นคีย์บอร์ด แล้วก็ตัวขวาสุดนะครับผมจะต่อเป็นเมาส์โอเคอย่าไปทำมันแรงครับเดี๋ยวมันหลุดอีกการใช้งานเมาส์ไม่ได้นะฮะมันก็จะอยู่ที่ OTG ของเรานี่แหละ อาจจะเกี่ยวกับในการตั้งค่าก็จริงนะฮะแต่ส่วนมากถ้าเกิดว่าเปิด OTG ขึ้นมา มันก็จะสามารถ Connect ได้เลยนะซึ่งจะเป็นการ Connect อัตโนมัติของ OTG Android ตั้งแต่ 9 ขึ้นมานะครับถ้าจะเสถียรสุดน่าจะอยู่ที่ Android 10 ถ้าต่ำลงไปกว่านี้มันมีหลายรุ่นที่ไม่ค่อย support นะครับโอเค ผมจะกดเข้าไปในส่วนของการเริ่มเกมนะข้อดีของ Panda สามารถจับคู่ได้ไวนะครับโอเค ลองวิ่งดูตอนนี้วิ่งได้แล้ว หลังจากที่ทำการ Connect อาจจะมี lag บ้างนะเนื่องจากว่าแรมน้อยนะโอ้มาไม่ทันของขวัญเขาเลย ไม่แจก BM วะโอเค ใช้งานได้นะตอนนี้ถ้าเกิดว่าเมาส์มันช้าหรือมันไวไปนะฮะสามารถปรับได้ 2 แบบก็คือปรับในตัวแอปเลยมาที่รูป Panda นะครับตรงนี้ปัญหาที่ 3 เมาส์ช้าหรือไวไป เราจะทำยังไงสามารถปรับแต่งได้โดยข้างในแอปเลยวิธีที่1เพิ่มขึ้นมากดตรงฟันเฟืองตรงนี้นะครับเพิ่มให้เร็วหรือ slow ลงไปก็ได้ ในส่วนของการเล่นนะถ้าเกิดว่าเราเล่นไปนานๆเราถนัดเราจะใช้ standard ที่เขาตั้งให้นะมันก็จะโอเค พอเสร็จแล้วเรากดกลับไปนะตรงนั้นแล้วกดเครื่องหมายถูกเพื่อจะ save แล้วก็มีอย่างหนึ่งในการปรับเมาส์ในนี้โอเคแล้วนะครับให้เราออกไปที่การตั้งค่าด้านนอกนะครับเดี๋ยวผมจะกดออกไป เมื่อเราออกมาแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่การตั้งค่าตรงนี้กดเข้าไปเลย โอเค เมื่อเรากดเข้ามาในการตั้งค่าแล้วนะ ให้เราไปที่ภาษาและภูมิภาคนะตรงนี้กดเข้าไปเลย จากนั้นก็มาที่แป้นพิมพ์และวิธีการป้อนข้อมูลเลื่อนลงมา มันจะมีคำว่าความเร็วของตัวชี้ก็คือเมาส์นั่นเอง สามารถปรับได้ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะปรับแบบ slow เลยอืดๆเนี่ยอืดมาก แล้วผมจะปรับแบบไวสุดนะ ดูฮะแบบไวสุด โอ้โหเมาส์ผมหายไปไหนแล้วไม่รู้อะโอเค ผมจะใช้เป็นเท่าเดิมแล้วกันนะครับเนื่องจากว่าเท่าเดิมผมว่าสะดวกกว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่กดตกลงมันก็จะอยู่ที่เดิมนะ หรือกดยกเลิกก็ได้ หรือกดข้างนอกก็ได้นะ แบบนี้มันก็จะออกไป โอเค เดี๋ยวคลิกขวาออกไป ออกมาหมดแล้ว เราก็จะกดเข้าไปในส่วนของตัวเกม โอเค ต่อไปนะครับปัญหาที่ 4 เราจะทำให้ปุ่มควบคุมหายไปยังไง ปุ่มควบคุมนะคือปุ่มพวกนี้มันเป็นปุ่มของแอปนั่นเอง เราจะทำให้มันหายไปโดยวิธีการเข้าไปที่ตัวแอปนะครับ แล้วก็มากดที่ฟันเฟืองเหมือนเดิม แล้วเราจะเห็นตัวคำว่า button ตรงนี้ แล้วก็ทำการเลื่อนลงให้สุดเลยนะครับ แล้วก็ทำการกดพับเข้าไป กดเครื่องหมายถูกเพื่อเซฟ ตอนนี้วงบีบเราแล้วนะปัญหาหลักๆ มันจะอยู่ที่เมาส์นะครับ ที่เหลือไม่มีอะไรนะ ผมคิดว่าดีหมดในส่วนของ Panda นะ ดีเพราะว่ามันเสียตังค์นี่แหละฮะ ก็ถ้าเกิดว่าใครโหลดแบบเถื่อนหรือแบบอะไรมาลองตรวจเช็คดูสำหรับคนที่ชอบในการตั้งค่าต่างๆ มันอาจจะไปตั้งค่าทับในส่วนของระบบการทำงานของแอปพลิเคชันตัวนี้ มันจึงไม่สามารถใช้งานได้นะครับ บางคนใช้โทรศัพท์รุ่นเดียวกับผมนะครับ แต่ว่าใช้งานไม่ได้ก็มีนะ มีหลายคนที่สอบถามกันเข้ามา ผมก็พยายามหาคำตอบให้แล้วแก้ไม่ได้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะ ผมก็เลยสันนิษฐานว่าหลายคนน่าจะไปตั้งค่าแบบลึกๆ คือตั้งค่าเยอะเกินไปนะครับ แล้วลืมไม่ได้กดออกนะแบบนี้ วิธีแก้ก็คือให้ท่านไปรีเซ็ตค่าโรงงาน หรือรีเซ็ตปุ่มที่เคยตั้งค่าไว้ ก็ตรวจเช็คก่อนดีๆแล้วกันว่าตัวไหนที่ตั้งค่าไว้เยอะหรือตั้งค่าไว้แล้วเราไม่อยากให้มันหายไปนะก็พยายามแก้ไปทีละนิดนะครับแล้วกันเนาะสำหรับ Panda ผมมีแค่ 4 ปัญหานะครับที่จะมาแก้ เพราะว่าปัญหาหลักมันจะอยู่ที่เมาส์และคีย์บอร์ดตอนนี้ใช้งานได้หมดแล้วนะโอเคสำหรับวิดีโอนี้ผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะครับก็อาจจะมีคำพูดใดที่อาจจะฟังไม่เข้าหูมีภาพที่ดูไม่เข้าตาต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยสำหรับวิดีโอนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ